เออพี่แถว ต้องแบ่งๆกันดิวะ
โบขยับมานะ
ไม่เคยเจออะไรอย่างนี้
โอเคนะคะพร้อมนะ
พร้อมนะคะ
พี่ณวัฒน์วันนี้เป็นไงบ้างสนามบินแตกเลยต้อนรับ
ก็ต้องขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับขอบคุณมากๆที่ให้กำลังใจกันมากมายขนาดนี้ก็ถือว่าเราไป ปฏิบัติภารกิจของเราในนาม เอ็ม จี ไอ Miss Grand International แล้วก็ในนามของคนไทยด้วยนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้
ค่ะ
ขอบคุณจริงๆสำหรับน้ำใจจากทุกๆคนครับ
แต่วันนี้เนี่ยชาวต่างชาติก็มาให้กำลังใจไม่แพ้คนไทยเลยค่ะพี่ณวัฒน์
ครับก็มีหลายคนที่บินมากับเราด้วยมาส่งอินโดนีเซียนะครับเรามาที่นี่ก็มีกัมพูชานะครับมีหลายคนที่รออยู่ก็รู้สึกขนลุกแล้วก็ สิบปีที่รอคอยครับก็ขอบคุณจริงๆแล้วก็จะรักษามาตรฐานของตัวเองเอาไว้ให้สูงที่สุดครับ
ค่ะมามีนะคะเป็นไงบ้างคะวันนี้
วันนี้ตื่นเต้นมากเลยไม่เคยเห็นเลยว่าแบบคนไทยเนี่ยต้อนรับเอ่อทั้งสิบของเราอย่างอบอุ่นมากขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขออนุญาตถามพี่วัดนิดนึงงานแรกที่เราจะต้องแบบว่าเจอสิบคนเลยคืองานอะไรครับพี่วัดแบบอีเวนต์ยิ่งใหญ่ไหมครับพี่วัด
ก็จะมีรถโชว์นะครับขึ้นไปเชียงใหม่นะครับขึ้นไปสระบุรีนะครับแล้วก็ไปหาดใหญ่แล้วก็ไปออกรายการหลายรายการแต่ขออนุญาตไม่บอกที่รายการเพราะเดี๋ยวบางรายการยังไม่ได้เชิญเกรงใจแต่ว่าได้เจอน้องทั้งสิบคนแน่ๆในรายการใหญ่ๆในประเทศไทยแล้วก็มีแผนที่จะเดินทางไปต่างประเทศในช่วงเร็วๆนี้แต่ขออนุญาตเดี๋ยวพอเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแจ้งนะครับ
อ่า ค่ะ ถือว่าตารางแน่นเลยใช่ไหมครับบอส
แน่นครับแน่นขอบคุณทุกคนนะครับยังขายอยู่นะฮะถ้าเกิดใครต้องการให้น้องทั้งสิบคนที่เป็น เอ็ม จี ไอ ให้ทำอะไรก็ยินดีนะครับตอนนี้ก็งานเข้ามาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ครับผม
ขออนุญาตถามอิซาเบลล่าหน่อยว่า
อ่ะเทเรซ่า
เป็นยังไงบ้างสำหรับประเทศไทยวันนี้ครับ
How do you feel when you arrive Thailand today? What is your feeling?
Oh my God, I'm so happy, so excited, especially because I received so much love from you guys. You guys gave me strength to fight until the end. And I love you all. Thank you so much.
ระวัง
ฉันรักทุกคน
ฉันรักทุกคนเขาบอกเขาตื่นเต้นมากและมีความสุขมาก
อ่า
แล้วก็รักคนไทยขอบคุณมากทุกคนค่ะ
อ่า มาประเทศไทยอยากกินอาหารอะไรเป็นพิเศษ
Do you have any favorite foods that you want to try in Thailand?
Yes, the mango sticky rice.
อ๋อข้าวเหนียวมะม่วงค่ะเขาเป็นข้าวเหนียวมะม่วง
I tried it already and I love it. So good. I'm very
อ่า
อ่า
excited.
อยากบอกอะไรแฟนๆชาวไทยไหมครับเพราะแฟนชาวไทยก็แบบ support มากมาก
You want to say anything to Thai fans?
Yeah, I wanna thank them so much because I received so much love from you guys, and you guys are the one that give me strength to fight until the end. So thank you so much. I love you all. Thank you so much.
เขาขอบคุณกำลังใจที่ให้เขานะคะทำให้เขามีวันนี้ได้ขอบคุณกำลังใจจากแฟนไทย
ว่าขอบคุณกำลังใจแฟนคลับชาวไทยนะ มีวันนี้ได้แบบว่าแฟนๆ
ชาวไทยทุกคน
โอเคค่ะอ่ะถามอิงฟ้ามาดีกว่าในฐานะที่เราเป็นเจ้าบ้าน
คลับนะครับทุกคนเลยนะครับ ต่อไปมาครับ อิงฟ้านะครับ
วันนี้จะพาทั้งเก้าคนเพื่อนๆทั้งเก้าคนไปเที่ยวไหนบ้างคะ
คิดว่าเที่ยวน่าจะอาจจะต้องเป็นช่วงเดือนธันวาค่ะเพราะว่าเราก็จะมีแบบหมอลำเนาะ
อ่า
ตลอดคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้ก็คือเราได้เห็นตารางคร่าวๆแล้วตารางแน่นมากก็คงจะพาเพื่อนๆแบบลุยงานอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนอย่างเงี้ยได้แบบไปติดตามติดตามงานที่ไปให้กำลังใจได้ที่หน้างานที่ไปได้
วันนี้เป็นยังไงบ้างเห็นแฟนๆทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศเนี่ยมาให้กำลังใจ มิสแกรนด์แบบว่าล้นหลามมาก
ก็เกินคาดนะแล้วก็รู้สึกว่าดีใจมันเป็นการกลับบ้านที่แบบอบอุ่นมากๆรู้เลยว่าแบบบางคนมารอตั้งแต่บ่ายโมงอย่างเงี้ยก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออดีใจ
ค่ะอ่ะสุดท้ายแล้วอยากให้บอกเพื่อนๆหน่อยว่าประเทศไทยคือมันจึ้งมันตาจริงๆแต่แล้วตลอดระยะเวลาที่อยู่ประเทศไทยเนี่ยคือจะได้พบ อะไรแบบว่าจึ้งๆแน่นอน
จริงๆไม่ต้องบอกหรอกเขารู้อยู่แล้ว
เออ
เพราะว่าก็ดูจากตัวแทน Miss Grand Thailand ก็รู้แล้วว่ามันจี๊ดใช่ไหมเราเล่นนะคะก็หลายๆคนบอกว่าตื่นเต้นมากในการเอ่อได้ไปเที่ยวทำงานด้วยแล้วก็ตั้งแต่มาทุกคนก็บอกเลยว่าแบบ warm welcome อยู่แล้วสำหรับแบบคนไทยด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยสิ่งแรกเลยที่อยากให้เพื่อนๆได้สัมผัสก็คือคนไทย ว่าแบบน่ารักมากแค่ไหน
ค่ะงั้นให้มามีแล้วก็อิงฟ้าเป็นตัวแทนนะคะมิสแกรนด์เลยขอบคุณแฟนๆที่
โอเค อ่ะอิงฟ้า
ก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะคะที่เอ่อรักแล้วก็ชื่นชอบไม่ว่าจะเป็นฟ้าหรือว่าเพื่อนๆ top สิบทุกคนในวันนี้แล้วก็ขอบคุณที่มาต้อนรับกลับบ้านขอบคุณใจมากๆเลยก็อยากให้ทุกคนรอติดตามผลงานของพวกเราว่าจะมีผลงานอะไรบ้างหลังจากนี้ร่วมกันกับ Top สิบ Miss Grand International
Isabella, can you say thank you on behalf of the top ten to the Thai fans who come here today?
Yes. ขอบคุณค่ะ for all of you guys. Thank you so much for everything. You girls are so happy to be here today. Thank you for receiving us so well. ขอบคุณค่ะ Thank you so much.
โอเคค่ะ
อยากให้ถามที่เหลือด้วยค่ะว่ามาเหยียบมาประเทศไทยเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ แต่ละ
Okay, for each of you, how do you feel?
I'm excited. I'm happy to be in Thailand finally, and I get to represent my country, Colombia. So very happy.
Okay.
Me,
I feel overwhelmed right now because there's so many people here at the airport cheering for us. So I'm just super happy on behalf of my
And this is most of our first ever time here in Thailand and receiving so much love and so much support is so special to us. So ขอบคุณค่ะ Thailand, we love you.
And I'm so happy to be here, so excited to, to get to know Thailand, and Thai fans are the best.
<laughs> So thank you.
I'm so happy to be here, my fifth time in Thailand. ขอบคุณค่ะ ฉันรักคนไทย
Thank you everyone for the warm welcoming. หนูอยากบอกว่าขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณจากใจเพราะว่าตอนนี้หนูมีแฟนคลับที่เมืองไทยแล้วจะมาจะมาเที่ยวบ่อยๆ แล้วก็มีอยู่ที่นี่จะมาเที่ยวบ่อยๆ
Sister here, and this is second time I come to Thailand, and I hope after uh, born in Poland, I will go to another place.
It's my first time in Thailand. Thank you so much for all the love and support. I have received a lot of love and support from Thailand. Thank you so much. I'm so excited because finally I'm here. With a lot of my team. Thank you so much.
อ่ะสุดท้ายแล้วอยากให้ทุกคนพูดพร้อมกันว่า We are Grand one and only.
Okay, everybody say the same thing at the same time. Uh, count three, two, one. We are grand, the one and only.
Okay.
Oh, I count. Okay. Three, two, one.
We are Grand, the one and only.
ขอบคุณมากค่ะทุกคนขอบคุณมาก
Thank you so much. Welcome to Thailand. I love you. I love you.
Bienvenida a Tailandia.
I always want you to do insert. Look at the camera first. Look at the camera for insert. Uh, look here.
Iris. Iris.
Iris.
Iris. Iris. Mariana.
So please have a great time in Thailand. Yes. Please enjoy Thailand and, and also Thai food.
So excited.
Yeah, yeah.